สวัสดีค่ะ แม่ต่ายก็อยากจะมาตอบคำถามเนาะจ้ะ เอ่อ ถ้าจะตอบทีละคนทีละคนบางทีมันก็จะยากอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าก็บางทีก็จะมีเวลามาตอบอิหยังจั่งซี้ บางทีก็อยากจะตอบเทื่อเดียวไปเลย ซั้นแม่ต่ายก็เลยจะอัดคลิปไปเลยเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ อาจจะมี เอ่อ พี่น้องที่ติดตามอยู่อยากจะที่เพิ่นถามมาเนาะจ้ะว่า อืม อิหยังเกาะสามีหรือพ่อของเด็กอิหยังไปไสจั่งซี้เนาะ แม่ต่ายอยากจะบอกว่าแม่ต่าย <coughs> เลิกกันแล้วจ้ะ เลิกกันมานานแล้ว แล้วก็ส่วนตัวเขาเรียกว่าหยัง อั่น พ่อของเด็กน้อยเขาจะอยู่ต่างจังหวัดเนาะจ้ะ ก็คือแบบว่าบ่ได้อยู่ใกล้กันอิหยังจั่งซี้ ก็อยู่อยู่คนละต่างจังหวัด เอ่อ แล้วลูกอยู่กับแม่ต่ายยี่สิบสี่ชั่วโมงเด้อจ้ะ เอ่อ แล้วก็เราเลิกกันแล้ว แล้วเราก็บ่ได้จะมาแบ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าหยังอะ แบ่งกัน เอ่อ เขาเรียกหยัง คือกันเลี้ยงดูสองอาทิตย์บ้านเจ้าหรือสองอาทิตย์บ้านบ้านข้อยอิหยังจั่งซี้น่ะ เพื่อด้วยความ เอ่อ ด้วยการที่เราตกลงกันอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแบบว่าด้วยเราแยกทางกันแล้ว ก็คือลูกอยู่กับหนูสองคนนะจ๊ะ มีแมนวินกับลีน่า คือลูกอยู่กับแม่ค่ะ เอ่อ ส่วนอั่น เอ่อ พี่น้องอาจจะถามว่า เอ่อ อั่น คืออยู่ไกลแท้หรือว่าอิหยังจั่งซี้ นั่นก็คือเป็นสิทธิ์ของพ่อเขาเนาะจ้ะ เราก็ไป เอ่อ ไปบังคับอิหยังเขาบ่ได้เนาะจ้ะ นั่นก็คือก็สิทธิ์ไผสิทธิ์มันอิหยังจั่งซี้เนาะ แต่อั่นที่แน่ๆคือลูกอยู่กับแม่ต่าย เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าหยังล่ะ อยู่ตลอดนำแม่ต่ายเนาะจ้ะ อยู่กับแม่ เอ่อ ตลอดเนาะจ้ะ อันนี้ก็ที่แม่ต่ายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ก็คือก็เพราะว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกสองคนเนาะจ้ะ เนาะ เอ่อ เลี้ยงลูกฝรั่งลูกครึ่งจั่งซี้เนาะ เอ่อ สองคน เอ่อ อยู่กับแม่อยู่บ้านแม่นี่ล่ะจ้ะ ก็คือนี่ล่ะคือสาเหตุว่าเป็นช่องแม่ต่ายและลูกเนาะจ้ะ โอเคค่ะพี่น้องคะแม่ต่ายก็อยากจะเว้าให้ฟังว่ามันเป็นจั่งซี้ แต่บางทีเราก็จะบ่อยากจะไป เอ่อ เขาเรียกหยังล่ะ คือจั่งแบบว่าก้าวล่วงอิหยังอิหยังของของเขาอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เอ่อ แต่แม่ต่ายก็มาตอบให้แล้วเด้อจ้า เอ่อ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด เพื่อพี่น้องก็สิได้เข้าใจกันเนาะ เอ่อ ก็คือแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกสองคนนั่นล่ะจ้ะ โอเคเนาะจ้าพี่น้องคะ แม่ต่ายอาจจะพูดบ่ค่อยเก่งหรือว่าพูดบ่ค่อยคล่องอิหยังจั่งซี้ ก็คือหนูก็เคยบอกอยู่ หนูมาอยู่สวีเดนตั้งแต่หนูน้อยๆ เอ่อ มันมันมันต้องมีแน่ล่ะที่หนูลืมภาษาแล้วมันเป็นแบบขัดๆขืนๆจั่งซี้ แต่ก็มันก็เป็นตัวตนของหนู เพราะว่าจะเปรียบเทียบหนู เอ่อ เพราะว่าหนูมาอยู่แต่น้อยน่ะ แล้วก็หนูก็เพิ่งมา เอ่อ ทำ YouTube อิหยังจั่งซี้ อิหยังจั่งซี้นำเนาะจ้ะ ก็ส่ำว่ามาหัดเว้าไปอีกอิหยังจั่งซี้ มันก็ เอ่อ ก็จะเริ่ม เริ่มดีขึ้นอิหยังจั่งซี้ แต่สิ่งที่หนูภูมิใจที่สุดนั่นก็คือ เอ่อ เอ่อ พี่น้องเขามาให้กำลังแรงใจหนูและเข้าใจหนูเนาะจ้ะ เพราะว่าก็ตามที่หนูบอกอะเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปนอนแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ